ต่อให้มีร้อยเมียถ้าผู้หญิงมันเฮียก็ยังให้ เราจะมีตำนี้เราได้ไปที่เราที่ว่าเรา ไม่มองไม่มองมอง มองก็ได้เดี๋ยวมึก
มอยร้อยอันนั้น
มึกเรา
เราเลยรีบนำเยียวเดี๋ยว
ไม่รู้เล่าว่าเยอะเลยเดียวไม่รู้เลย อืม บัง
ใช่ครับ
บังกินเหล้าอะไรบัง บังกินเหล้า
บางไม่ไม่กินเหล้าบางไม่กินไม่กิน
คนชายไม่ได้ไม่กินเหล้า
เออ ไม่
ผู้ชายไม่ออกนวดไปทางได้ไม่กินเหล้า
ไม่กินไม่กินไม่กิน
กินเหล้ากัน แน่นอนเธออยู่แน่
อยู่นี่ค่ะ
อยู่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 อย่าข้าไปเค
แน่แน่แน่นอนเธอ
นู่นล่ะ
เดินเล็กไปเลยบังไม่ต้องยก
ว่า พอมาได้เรือที่แพ้พ้น
บังเลยนะ
ไปเลยยืนไกลๆเลยไม่ขอบคุณไม่กินเหล้าอย่างไร
อย่าเข้าแค่น้องเตยอัน
ทำไม
หน้ามีเทงเอา
ไม่มีปัญหาพี่น้องเตย
แต่ว่าเดี๋ยวหน่อยก่อนเดี๋ยวตอนนี้แรงหน่อยตามได้ยินนี่
ตามเลย
ปาตุ้งนี่ตันใจเก่งในไหม
เมาในปีทอดไว้บ่มันจะได้หนุ่มไหม อย่างนั้นที่ปองปองนี่ใกล้ตั้งพี่ล้วนๆเลย
ว่า
น้องเตย
กา
แน่พี่ก็จำปัดเลยเนี่ย
ได้ได้ได้กะทำปัดได้ทำปัดได้
พี่
ไอ้แกต้องก็เปิดเนี่ย
โอ้
ฮะ
แกต้องก็เปิด
ตึงตูดได้ตากับพี่ไม่บอดเลยนะ
กลัวว่าเพื่อน
ให้พี่ได้
อย่าเข้าไปเคเร่งเลย
อิจฉาอย่ามาบัง บังไม่ต้องอิจฉา
เอ้ยกินเหล้ากันวะเรากันนะ
ไม่ต้อง
นี่คนคน
ไม่กินก็คือไม่กิน
คนคนเมาเขาไม่ทื่อเหรอ
ไม่ตื้อคนเมาก็ว่ายาตื้อคนเมายาว่าคนบ้าก็ยาน้องเตย
เอ้ยบังเหรอบัง
ใช่
บังเมาเลยกันเนี่ย
อ่า
เฮ้ยอย่าบังวะ
เอ้ยคือบังบังไม่ได้เมาเหล้าบัง
บังเมาได้นะ
เมาอะไรบัง
บังเมานมน้องเตยนี่
น้องเตย
ฮะ
น้องเกิดมาน้องเกิดอะไรเรียกพี่ว่าปวดไปเท่าไหร่ น้องอินกี่วันนะจ๊ะนะ
ไปเลยได้กี่อ้วน
กองกองเท้านุ่มน้องเลยใช่ไหม ตึงจูจีออกมาเหมือนว่านุ่มน้องเตยเลย
เลยไปเปรียบเทียบ
น้องเตยพี่ก็จับมือ
กากาได้กาได้กา
เออมือเล็กแต่นุ่มใหญ่ ปีตามจริงนุ่มน้องนี่น้องทำมาหรือนุ่มปกติ
ตอนนี้มันมีร่องตาวหน่อยกำลังอีทำตาวตีซ้ำอยู่ที่บ้าน
ทำสักแปดตาจะได้เหมือนม้าเนี่ย
วายตรงไหนแปดเต้า
กลั้ง เออ
มันไม่ต้องจริงกันดูดก็ใช่ไหมบาง
อ๋อนี่คือดูดไม่ตันอยู่นะ
น้องเตย
อ่ะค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 ่ะ
น้องเตยกอดผี
อ่ะกอดกอดกอดค่ะ
อ้วอ้วอ้ว
โอ้ย
เฮ้ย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 
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
บังไม่ต้องอีจ้า
แล้ว
ไอ้บังไม่อิจฉาหรอกแต่ดูคนนครพนมดูยืนริงตาโจงอยู่ดู
ไม่มีปัญหาต่อเดียวค่อยค่อยเคลียร์เองตอนเราไปถึงแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยสิเฮ็ดให้เจ้าอยู่ซื่อๆเด้อบ่ต้องเว้าหยัง
ขออนุญาตนะคะ เรื่องเงินไม่รู้นี่หน่อยวะ
น้อง ฮะ
เหนือเงินไม่รู้
เรื่องอะไรเนาะ
เรื่องเดียวที่รู้เลย
รู้เลย
เติ้นอาจ
เออ
แม่พี่พี่ก็ตดพี่เมาน้องนะน้องอย่าตื้อ
อ่าค่ะค่ะไม่บรื้อไม่บรื้อไม่บรื้อค่ะ
พี่เมานะน้อง
ไม่เมาได้เลยดิ
พี่เมาละตึงน้องเตยได้ก้าวว่าน้องเป็นแควนกับปุ้งจริงไหม
อ่าอันนี้มันโยเด็กคนตามเลยบี
ถ้าน้องเอาพงปัตตลุงตัดยาว่ากันตายห้อง น้องคิดได้ดีนะ น้องคิดได้ดี นี่พี่พูดในฐานะคนเมา
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
ในฐานะเต็มปีว่างใหญ่แล้ว
อย่าอย่าเชื่อพี่น้องเออคนเมาแรงแรงแรงเพิ่มแล้ว
คนเมาพูดแต่พี่ยังจำได้ได้
วาย
เราแรงเราโลไป น้องพี่ก็เละพี่ก็ดูลายมือพี่
ค่ะค่ะค่ะ อะไรมืออะไรมือค่ะ
พี่เป็นหม้อปอปอพี่ก็เป็นหม้อ
หม้อไรบี
หม้อตอนควาย
<laughs>
อย่าไปเล่นเส้นนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เล่เล่ก็ได้อย่ามือทุกเคี้ยเลยฮะ
มันเกี้ยมันเละเส้นหน่อยมันเกี้ยแปลกๆไม่รู้นะ
เกี้ยมาเลย เส้นนี้เส้นน่ะกูน้อง
แต่อย่าดิกนิ้วแล
เดี๋ยวเวลามึงดิเก่งเวลาไม่พูดไม่นักว่ากูแล้ว น้องเต้ย เดี๋ยวพี่ดูดวงไง
แกรูปเลยวะ
แม่กูรู้แล้วแหลบสั้นเว้นไว้มั่งแหลบยาวไว้มั่ง พี่รู้ทุกอย่างบางใหญ่จ้า เนี่ยเนี่ยมาเดี๋ยวมา
เออโอ้โอ้เฉยเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวอยู่เลยอย่า
เมาเมา
เมา
เมายกยกไม่ต้องยกให้น้องเต้ยยกไม่ต้อง
ยกขึ้นก่อน
ว้า
ตับตามน้องเต้ยยกพี่ยก
ไอ้ยะ ยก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 
ยกเต้ยยกพี่เออเออ
ไอ้ยะ
พี่เมาน้องอย่าตื้ออย่า เดี๋ยวพี่ดูดวงให้น้อง
เมา
ต้นไม่ใจเมาเปล่านะ
ใจอ่ะ
หลักแหล่เปียกกัน
แม่พี่ไม่ใจเย็นได้แต่พอพี่ได้กลิ่นพี่ก็ไปใจเลย
ไอ้ยัง
น้องเต้ย
ค่ะ
น้องเต้ยเดี๋ยวพี่เล่นดวงให้น้องจะตาราศีไม่มีทางได้กันกับปุงปัตตลุง
ค่ะ
เฉยอ่ะ
มันไม่ใช่เนื้อคู่กัน
เออใจ
แล้วแล้วกู
เนี่ยนี่เส้นนี้มันตกระว่างตรงนี้
แลดุกดีเดียมจังนี่
น้องจะมีผัวที่อายุมากว่าและตาบอดกันก็ยัง
โอ้
นี่หมอทำได้ ไม่ใจแรงกับเราเข้าใจไหมบ้าง
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เข้าใจเข้าใจเดี๋ยวแต่ดูได้กับพงตัดหญ้าแต่ถ้าได้พวกตาบอดพอได้จูงมันหัวแล้วทีนี้
ฮะ โอ้ยไอ้บางนี้กูไม่ป้ามาทีหลัง ไม่ก้าวข้าง แต่คนตาบอดที่น้องได้ไม่ใช่ตาบอดธรรมดานะ
เป็นเรือค่ะ
เขามีหน้าที่การงานที่ดีก็ยังไง
อืมงานอะไรอะคะ
เขาร้องเพลงก็พอละ
เพลงอะไรอะคะ
น้องไม่ต้องคิดมากนะก้องพงปัตลุงหมาเลยหัวชน
ค่ะค่ะ อืม
ตึงก้องเปลี่ยนปลายดามควันแล้วก็เอาดามควันเนี่ยถูกหัวหัวชนในพงกัน น้องไม่มีตังค์ได้แต่งงานกับปง อย่างไรน้องน้องมาเวทีของพี่เคยเลี้ยงอย่างไรน้องต้องว่าโนราเป็น
ค่ะ ค่ะ
ตีโมงหน่วยผู้หญิงก็มา เดี๋ยวพี่สอนให้น้องว่า
อีร้อนว่านะ
พี่สอนให้น้อง
หน่วยกันว่าไม่ใจเป็นนี่
ให้พี่รำกันนะ
ไอ้ยะ
เอาแต่หวาพ่อไม่ต้องรำแล้ว
ไอ้น้องก็เห็นลีลาก่อนขึ้นบนเตียงเนี่ย
เออ ไอ้นี่ล่าหนูล่า
โนราหัวเก้าก็แก๊กจัง
ว่าตามพี่น้องนะ
ได้ค่ะพี่ได้
ว่าน้องเตยวีริยาก้าวมายกมือไหว้ ว่า
ว่าน้องเตยวีรยาเข้ามาข้อมือไหว้มัน
พี่น้องยิ่งใจ ตั้งหน้าตั้งหลัง
พี่น้องยิ่งชายทางหน้าทางหลัง
คิดแล้วน้องชั่ว พี่น้องเออน้องไม่กลัวเสียจัง
คิด คิดแลเนาะ
คิดแล้วชั่ว
อ่ะ
ไม่กลัวเสียจัง
เสียจัง
ว่าไหมน้องว่าไหม
เอามา
คิดแล้วแม่ตูนหัวน้องไม่กลัวรอยช้าง ว่าแต่ว่าว่า
คิดแล้วแม่ทวนหัวน้องไม่กลัวรอยช้าง
คิดไล่ครั้งอยากได้กับนายนั่งลุง ว่าน้องถ้าไม่ว่าพี่ไม่ลงเลย
คิดแลไล่ครั้งดักได้นั่ง
นายอยากได้นั่งเลย
นั่งอะไรวะ
อยากได้นั่งลุงว่าไปทาง
นั่งอะไรวะ
นั่งลุง
เอานั่งอยากได้นั่งลง
แล้วถ้าได้กับปีเดียวต้องยกขึ้นเหยี่ยวลุง ว่าตามพี่ ว่าตาม
แล้วถ้าทีเดียวน้องยกขึ้นเหยียวรุง
เพราะแกปลำแต่ลุงต้องเหยี่ยวลุงแน่นอน
พอแกปั๊มแต่ลุงน้องเหยียวรุงแน่นอน
พี่ไปก่อนน้องนะเดี๋ยวยังไม่เกี่ยวเลย
เอา
จับมือดี
จับมืออ้าย
เออเนี่ยมืออยู่นี่
เอ้ไปไปบังบังเราก่อนเรา
มือยาว
เราก่อนเราก่อนแล้วน้องก็ร้องเพลงต่ออย่างแล้วพูดอะไรอย่างเงี้ยไม่แก้ว่าว่า
พอได้พอได้ ได้ได้พอได้พอได้
เอาเอาบอกกันเลย
หัวได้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 
เออเออไอ้เมาได้เลยเลยปลัดลง